ขึ้นมาเลย ขึ้นมา คุณโจ้ขึ้นมา พี่ น้ำชาพี่จะล่วงหล่นลงเท้าพี่แล้วน่ะ วางบ้างอะไรบ้าง เออ อันนี้เป็นข้อดีของพี่ นอกจากจะหน้าตาดีแล้วและใจดีใจป้ำด้วย หนึ่งพันบาทโอ้โห ทิปปั๊บไม่มีทิปปั๊บไม่มีทิปอะทิปอะอันนี้เขาการกุศลแต่ทิปของน้องเขาเนี่ยเฮ้ยมันมีแต่แบงค์พันว่ะ มีแต่แบงค์พันยังไงเนี่ยยังไง
เอาแล้วนะครับตอนนี้นะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
แน่นอนนะครับมาแล้วยังไงครับน้องวันนี้ผมโจโจบาน้ำมันออยมาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว พันนี้คือยังไง
พี่ครับยังไง
พันนี้คือหมดทุกคนหรือว่ายังไง
จิกโกปีลึก
เดี๋ยวพันนี้คือทุกคน
โอ้โห พี่ครับ
หารกันหรือว่า
ยังไงครับ
แบ่งกันอ๋อแบ่งกัน
แบ่งกัน แบ่งกันนะครับ
อ่ะอ่ะเก็บไว้เก็บไว้ตรงนี้นะลูกนะเก็บไว้เก็บไว้เออ
ต้องบอกเลยว่าพี่คนนี้นะครับเวลาเข้าโค้งไม่เคยกลัวใคร
ทำไม
เพราะเขาใช้ slipper clutch ประทานโทษ
เออ
สับแล้วตบเกียร์แล้วใส่เต็มที่ไปเลย
โอ้ ขนาดนั้นเลย
สุดยอดนะครับ
พี่พี่คะเดี๋ยวไปเขียนชื่อนะเขียนชื่อได้ได้ไปยังเขียนชื่อ รีบเขียนชื่อแล้วส่ง
ขอขอบคุณเสียปอดูตี้จากวังจันทร์เย้
เท่าไหร่คะกี่ใบคะ
ยังไงครับ
สี่ใบโอ้
สี่ใบโอเคครับ
สี่ใบ สี่ใบเขียนชื่อปุ๊บแล้วรีบมาส่งกับเรานะคะ
เขียนชื่อเลยนะครับ พี่ป้อขอบคุณมากครับ
ฮะ
ไทรอัมเชียงใหม่อย่าไปจะไปดู
ไทรอัมเชียงใหม่ค่ะ
อาทิตย์หน้าเราจะไปเยือนเขาแล้วนะครับตอนนี้วันที่ห้าแน่นอนเชียงใหม่ Bike Week